เราจำเป็นต้องมาดูถึงช่องว่างต่างๆว่ามีอะไรตรงไหนบ้างและจำเป็นต้องตรวจสอบด้วยว่ามีอะไรบ้างที่เป็นตัวปัจจัยทำให้ปัญหารุนแรงยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มีผลอย่างยิ่งต่อบุคคลที่ด้อยโอกาสการแก้ไขช่องว่างทางสังคมจะแก้ไขโดยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเรียกว่าการมีส่วนร่วมสมัชชาสุขภาพก็เหมือนเป็นเครื่องมือที่ปิดช่องว่างอันนี้ศาสตราจารย์อมาตยาเซน เมื่อกล่าวถึงนโยบายสาธารณะผู้คนมักมีความเข้าใจว่าเป็นนโยบายของรัฐที่ต้องกำหนดขึ้นโดยองค์กรหน่วยงานหรือตัวบุคคลที่มีอำนาจโดยตรงตามกฎหมายภายใต้ระบบการเมืองเท่านั้นแต่ทิศทางและแนวทางของสังคมปัจจุบันให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในสังคมมากขึ้นนโยบายสาธารณะจึงเป็นเสมือนแนวทางในการบริหารจัดการสังคมร่วมกันที่สังคมโดยรวมเห็นพ้องว่าควรจะดำเนินการไปในทางนั้นซึ่งทิศทางหรือแนวทางนั้นอาจเกิดขึ้นมาจากความคิดริเริ่มของรัฐบาลของภาคเอกชนหรือของภาคประชาชนก็ได้ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ วสีได้กล่าวไว้ว่านโยบายสาธารณะที่ดีควรประกอบด้วยกระบวนการที่เป็นกุศล3ประการคือ 1. เป็นกระบวนการทางปัญญาโดยใช้หลักฐานข้อเท็จจริงที่ผ่านการวิเคราะห์สังเคราะห์มาเป็นอย่างดีจนเป็นความรู้เรียกว่าเป็นการสร้างนโยบายสาธารณะที่อยู่บนฐานของความรู้ 2. เป็นกระบวนการทางสังคมเนื่องจากนโยบายสาธารณะย่อมมีผลกระทบต่อสังคมทั้งหมดสังคมจึงควรเข้ามามีบทบาทร่วมเรียนรู้ร่วมกำหนดเพื่อเป็นกระบวนการที่เปิดเผยโปร่งใส 3. เป็นกระบวนการทางศีลธรรม มีอุดมคติเพื่อความถูกต้องดีงามและประโยชน์สุขของคนทั้งหมดไม่แฝงเร้นเพื่อประโยชน์เฉพาะตนเฉพาะกลุ่ม เครื่องมือหนึ่งที่ถูกนำมาใช้ในสังคมกว่า1ทศวรรษเพื่อเป็นเครื่องมือในการพัฒนานโยบายสาธารณะที่ดีนั่นคือสมัชชาสุขภาพที่ยึดหลักการสำคัญพื้นฐาน3ประการคือ 1. เป็นกระบวนการพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วม 2. เป็นกระบวนการพัฒนาประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม 3. เป็นกระบวนการทำงานที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในสังคมด้วยยุทธศาสตร์สามเหลี่ยมเขยื้อนภูเขาที่พึ่งพาพลัง3ส่วนเชื่อมโยงกันคือพลังทางปัญญาพลังทางสังคมและพลังแห่งอำนาจรัฐหรืออำนาจทางการเมือง สมัชชาสุขภาพมี3รูปแบบคือสมัชชาสุขภาพเฉพาะพื้นที่ สมัชชาสุขภาพเฉพาะประเด็นและสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ สำหรับสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ 2550 กำหนดให้คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ หรือคสช.ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการ เป็นผู้ดูแลจัดการให้เกิดขึ้นอย่างน้อยปีละ1ครั้ง โดยการแต่งตั้งให้มีคณะกรรมการจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ หรือคจสช.เป็นกลไกดำเนินการ สมัชชาสุขภาพแห่งชาตินี้ได้ถูกสาธิตและจัดขึ้นแบบไม่เป็นทางการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2544 เป็นเวลากว่า 6 ปีก่อนการประกาศใช้พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติเมื่อปี 2550 นายแพทย์สุวิทย์ วิบูลย์ผลประเสริฐ กล่าวว่า สมัชชาสุขภาพของประเทศไทยเป็นความพยายามหาเส้นทางสายกลางที่สร้างกระบวนการพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพอย่างมีส่วนร่วมที่เชื่อมให้ทั้งภาครัฐ ภาควิชาการ และภาคประชาชนมาทำงานด้วยกัน
ก็มาเห็นตรงนี้รู้สึกว่า เป็นอีกก้าวหนึ่งที่เราได้เห็น ความพยายามของทุกฝ่ายที่จะทำให้สังคมมันดีขึ้นนะคะ
ว่าเราต้องฟังเสียงของทุกคนที่จะเข้ามาใช่ไหมคะไม่ใช่มีเสียงเดียวแล้วทุกคน จะเชื่อและจะทำตามทุกอย่างก็ไม่ใช่
I really like that the main point is not to enforce, but to exchange knowledge.
I was interested to see this event. So after joining here, I have the impression that it is better even than the World Health Assembly.
กระบวนการสมัชชาสุขภาพแห่งชาติประกอบด้วยขั้นตอนหลักๆ ดังนี้ เริ่มจากขั้นตอนการก่อตัวของนโยบายสาธารณะที่เกิดขึ้นจากการเสนอจากทุกภาคส่วนในสังคม แล้วนำมาพิจารณาด้วยเกณฑ์ที่สำคัญ 4 ประการ คือ ความสำคัญของประเด็นเชิงนโยบายนั้น ความรุนแรงของผลกระทบ ความสนใจของสาธารณะ และความเป็นไปได้ในการผลักดันเชิงนโยบาย หรือผลต่อเนื่องให้เกิดเป็นแนวปฏิบัติที่ดี กำหนดเป็นร่างระเบียบวาระการประชุม และจัดให้มีกระบวนการพัฒนาที่ใช้ความรู้เป็นฐาน จนเป็นร่างข้อเสนอเชิงนโยบาย และเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนของสังคม ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวาง ทำการปรับปรุงร่างข้อเสนอเชิงนโยบายแล้วนำเข้าไปพิจารณาหาฉันทามติในการประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติที่เกิดขึ้นทุกปีอย่างเป็นกัลยาณมิตร แล้วจึงร่วมมือกันผลักดันมตินั้นไปสู่การปฏิบัติ โดยมีคณะกรรมการขับเคลื่อนและติดตามผลการดำเนินงานตามมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ หรือคมส.เป็นกลไกหลักในการวางกลยุทธ์ในการขับเคลื่อน และแสวงหาความร่วมมือกับทุกภาคส่วน รวมทั้งสนับสนุนการดำเนินงานผ่านหลากหลายช่องทาง ตลอดระยะเวลา 4 ปีของสมัชชาสุขภาพแห่งชาติอย่างเป็นทางการ สมาชิกสมัชชาสุขภาพแห่งชาติที่ประกอบด้วยตัวแทนจากทุกภาคส่วนได้มาร่วมกันมีฉันทามติเป็นกรอบ หรือแนวทางที่สังคมโดยรวมเห็นร่วมกันถึง 40 มติ จากการประเมินผลของทีมวิชาการจากมหาวิทยาลัยมหิดล ได้ชี้ให้เห็นรูปธรรมของการขับเคลื่อนมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติไว้ 7 ประการ คือ 1. เกิดการตัดสินใจเชิงนโยบายระดับชาติ 2. เกิดแผนยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนมติ 3. เกิดการแปลงมติไปสู่แผนงานโครงการในระดับพื้นที่ 4. เกิดการผลักดันข้อกำหนดและกฎหมายต่างๆ 5. เกิดการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการทำงาน 6. เกิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างความเข้าใจร่วมกันในประเด็นตามมติสมัชชาสุขภาพ 7. เกิดโครงการวิจัยเชิงนโยบาย นางสิริมาเจริญศรีผู้แทนเครือข่ายจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่าจิตวิญญาณของสมัชชาสุขภาพเป็นการขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งความรักและความปรารถนาดีที่ยิ่งใหญ่ของผู้คนในสังคมบนพื้นฐานของความตระหนักในความเป็นทั้งหมดนายพงศักดิ์ทองอยู่ผู้แทนเครือข่ายจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวว่า สมัชชาสุขภาพเป็นกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิตมีเป้าหมายสำคัญยิ่งร่วมกันคือเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีเกิดความสมดุลและความสมบูรณ์ในการดำรงชีวิตตามวิถีชุมชนตามบริบทของพื้นที่มีสุขภาวะชุมชนท้องถิ่นที่ดีที่สมบูรณ์ นายราเชนดวงศรีผู้แทนเครือข่ายจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า ทางออกในการฝ่าวิกฤตก็คือการที่คนในชุมชนหรือสังคมตระหนักถึงอำนาจและหน้าที่แห่งตนในการที่จะทำให้ตนเองครอบครัวและชุมชนของตนนั้นมีสุขภาวะ นายสมบูรณ์ไอยรักษ์ผู้แทนเครือข่ายจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากเวทีสมัชชาสุขภาพเป็นการร่วมมือร่วมใจการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเพื่อช่วยกันส่งเสริมแก้ไขปัญหาวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นโอกาสและความท้าทายต่อการแก้วิกฤตซ้ำซ้อนที่มีผลต่อสุขภาวะคงหมดหวังหมดโอกาสและไม่มีความท้าทายเกิดขึ้นถ้าเราทุกคนไม่มีจิตสาธารณะไม่ร่วมมือกันอย่างจริงจังและจริงใจ บนเส้นทาง 4 ปีของกระบวนการสมัชชาสุขภาพแห่งชาตินับเป็นย่างก้าวความสำเร็จที่เปิดพื้นที่ของภาคสังคมให้ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างและผลักดันนโยบายสาธารณะที่ดีเพื่อสุขภาพทั้งยังเป็นบทเรียนรู้ของสังคมที่มีคุณค่าแต่ทว่าสมัชชาสุขภาพแห่งชาติยังคงมีข้อท้าทายอีกหลายประการที่ต้องการการร่วมคิดร่วมพัฒนาร่วมปรับปรุงและร่วมเรียนรู้อย่างอดทนและมุ่งมั่น หากเราเชื่อมั่นศรัทธาในกระบวนการพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพอันเป็นพื้นฐานของหลักการประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยต้องการไขว่คว้าหา สมัชชาสุขภาพแห่งชาติคงเป็นเครื่องมือที่จะตอบคำถามนั้นได้อย่างเต็มภาคภูมิจึงถือเป็นสิ่งท้าทายของคนในสังคมที่จะมาร่วมกันใช้เครื่องมือนี้นำพาประเทศไทยไปสู่สังคมสุขภาวะ เพราะหนทางนี้อีกยาวไกลแต่รากฐานที่วางไว้ณวันนี้จะก่อดอกออกผลอันงดงามในภายภาคหน้าเพื่อลูกหลานของเรา